มันก็เหมือนกันไงไอ้โทนี่โค้ชนั่นแหละผมว่ามัน
อืม
เออ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
มันเนาะวันนี้เนาะ
มันเหมือนกันมันเหมือนกันองค์องค์ประกอบทีมเหมือนกันเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งผมคิดว่า
อืม
แล้วก็ไอตัวริมเส้นคอยทำให้กองหลังปั่นป่วนก็มีพอกันไอ้นู่นมีซิอูดไอ้นี่มีซานโช ผมว่าแม่งหมัดต่อหมัดน่ะ อยู่ที่ว่าความเฉียบคมของใครแม่นกว่า
อืม
นั่นแหละผมคิดว่าแล้วก็มาวัดประตูแล้ว แล้วผมคิดว่าประตูเรอัลมาดริด
อืม
ไม่ใช่กูตัวผมไม่ชอบอ่ะตัวแม่ง
คุณนินไม่ฟิตเลย
กูกูตัวแม่งเหนียวสุดถ้ากูถ้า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 เป็นกูตัวผมยัง
ลูนินใช่ไหมพี่
ยังยังฟันธงไม่ได้แต่ถ้าไม่ใช่กูตัวเนี่ยผมฟันธงให้
อืมแต่วันนี้ แต่วันนี้รู้สึกว่าเหมือนสื่ออย่างไอ้วูสกอร์แล้วก็ไอ้สปอร์ตโมจะให้เป็นเป็น กูตัวได้ลงเล่นนะตัวจริงนะ
โบกูตัว
กูตัว
อืม
ไม่รู้เห็นป่ะถ้าถ้าถ้ากูตัวก็ ก็ยังเอียงอีกอ่ะ
อืม
เออมันก็ไม่รู้ดิผมก็ผมมั่นใจบอลรองอ่ะแม่งผมไม่รู้อ่ะ
อืม โอ้โห อ่ะ โอเคก็ตามนี้แล้วกันขอบคุณรถถังมากขอบคุณรถถังมากๆที่เข้ามาแบบว่ามา
ได้ โทษทีพี่